สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็อยู่กับเรา 3 คนเหมือนเดิมครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับให้สอดคล้องกับในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
-19 แล้วก็จัดรายการแบบ work from home นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่บ้านของแต่ละคนแต่เนื้อหาที่นำมาฝากครับเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศยังคงเหมือนเดิมครับ วันนี้เชื่อว่าเป็นหัวข้อที่แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มักจะมีการสอบถามพวกเรามาอยู่ตลอด
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของกฎ Financial Fair Play นะครับ
ครับ
การเงินนะเงินเงินทองทองว่าทำไมสโมสรที่แบบมีเจ้าของทีมร่ำรวยมีความมั่งคั่งเนี่ยถึงสามารถเสริมทัพในตลาดยุคโควิดได้นะเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆที่โอ้โหสภาพการเงินมีปัญหาเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ผิดกฎ Financial Fair Play ของ UEFA วันนี้เดี๋ยวเรามีรายละเอียดเรื่องนี้มาฝากกันนะครับ
อืม นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับนี่อยู่ที่บ้านของพวกเราทุกคนเลยนะครับก็ดื่มนะเพิ่มความสดชื่นนี่โค้ชแอ๊ก
ขอคำว่า work from home
Work from home จริงๆนี่จริงๆนี่เราผัดกันกินได้เลยนะกินกันแบบเป็นเก้าอี้ดนตรีได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
เออนี่ผมก็มีผมก็มี
นะครับอ่ะ นี
อืม่
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะเราไปดูภาพรวมของตลาดในซัมเมอร์นี้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างถ้าพูดถึงทีมใหญ่ๆพูดถึงทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยมันมีไม่กี่ทีมที่เริ่มขยับมีการซื้อตัวโดยเฉพาะดีล
ครับ อืม
อืม
ที่ใช้เม็ดเงินเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับหรือว่าวางแผนการเสริมทัพด้วยนักเตะ big name เอาไว้อย่างเช่นปารีสแซงต์แชร์กแมงแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีหรือว่าแมนเชส
ครับ
อืม
เตอร์ยูไนเต็ดนะครับในขณะที่บางทีมที่เคยเป็นทีมที่โอ้โหจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะด้วยแบบมือเปิบเลยอย่างบาร์ซ่าอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยต้องมีการรัดเข็มขัดเราจะเห็น
อืม
อืม
ว่าเปเชเนี่ยเริ่มเป็นผู้นำในการเสริมทัพไปแล้วนะครับดีลนี้นะที่ขึ้นอยู่ตามภาพก็คืออัชราฟฮาคิมีนะครับแบ็คขวาที่ดึงไปจากอินเตอร์มิลานในราคาสูงถึง60ล้านปอนด์แล้วก็มีการเซ็นฟรีครับนักเตะชื่อดังหลายคนนะจานลูจิดอนนารุมมาเซคิโอรามอสจอร์จินโยไวนาดุมอันนี้คือผู้นำตลาดเพราะว่ามีเกิดขึ้นหลายดีลแม้ว่าบางดีลจะเป็นการเซ็นฟรีแต่ก็มีเรื่องของค่าเหนื่อยที่ให้นักเตะเป็นตัวเลขที่โอ้โหค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับก็ตกลงดีลของเจดอนซานโชจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยราคา73ล้านปอนด์นะและก็กำลังไล่ล่าดีลของราฟาเอลวารานครับกองหลังจากเรอัลมาดริดแล้วก็ทางกามาแวงกามิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสต่อไปด้วยฝั่งเชลซีเนี่ยอาจจะยังไม่มีดีลที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันแต่เราเห็นข่าวมาตลอดและเรารับรู้นะครับว่าทางเจ้าของสโมสรโรมันอับราโมวิชเนี่ยมีเป้าหมายนะที่เขาอยากจะได้มากที่สุดเนี่ยคือเออร์ลิง
อืม
บราวน์ฮาแลนด์นะครับศูนย์หน้าจากดอร์ทมุนด์ที่ค่าตัวมหาศาลเลยนะรวมไปถึงอีกหนึ่งคนก็คือดีแคนไลซ์ครับนี่ก็ค่าตัวไม่เบาเช่นกันฝั่งของซิตี้ครับโอ้โหนี่ก็เป้าหมายหลักนี่ค่าตัวระดับ100ล้านทั้งนั้นครับแฮร์รี่เคนแจ็คกรีลิชทั้งสองคนนี้สื่อบอกว่าไม่ต่ำกว่า200ล้านปอนด์นะตัดข้ามฟากไปดูทีมใหญ่อื่นๆครับบาร์ซ่าเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหตลาดนี้ขยับกันน้อยมากๆฝั่งบาร์
อืม ครับ
อืม
ซ่ามีบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นการเซ็นฟรีและที่สำคัญคือให้ค่าเหนื่อยนักเตะด้วยจำนวนเงินถูกแสนถูกฝั่งอิตาลีครับก็มีบ้างประปรายแต่ก็ไม่ใช่ดีล
ใช่
big name หรือว่าไม่ใช่ดีลที่มีค่าตัวแพงนะครับวันนี้ทาง The Athletic UK เขาออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันเลยนะครับ
ได้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะหลายคนคงตั้งข้อสงสัยแหละว่าทำไม ทีมที่แบบมีเจ้าของที่มีกำลังทรัพย์ที่พอจะอัดฉีดงบลงมาได้เนี่ยถึง
อืม
เสริมทัพได้ขนาดนี้แล้วไม่ผิดกฎfinancial fair play หรอ เหตุก็เพราะว่าAthletic
ครับ
UK บอกว่าตอนนี้ยูฟ่าเนี่ยมีการยืดหยุ่นกฎตัวนี้ด้วยนะในช่วงโควิด -19 นะครับ กฎ Financial Fair Play เนี่ยเราก็ทราบกันดีเนาะว่าแบบทำมาเพื่อเอาไว้ควบคุมให้การเงินของแต่ละสโมสรเนี่ยมันพอดีนะคุณจะใช้เนี่ยก็ต้องมีรายได้ที่เยอะด้วยใช้ให้มันพอดีตัวโดยในระยะเวลา3ปีตามกฎปกติเลยนะ3ปีคุณจะต้องเคลียร์เงินอย่าให้ติดลบเกิน30ล้านยูโร
อืม
อันนั้นคือเลนส์แบบปกตินะแต่ในช่วงโควิด -19 เนี่ยเรียกได้ว่าทุกๆสโมสรมันเหมือนกันหมดแหละต่อให้ทีมรวยอย่างบาร์ซ่าเปแอสเชเชลซีหรืออะไรก็ตามจริงๆรายได้สโมสรก็ค่อนข้างติดลบกันหมดนะ
ครับ
รายได้มันหายกันแต่ว่ายูฟ่าก็เลยเล็งเห็นตรงนี้แหละแล้วก็ยืดหยุ่นซะ
อืม
บัญชีเดิมเนี่ยตอนแรกจะต้องเคลียร์ภายในปี 2020 เนี่ยเขายืดหยุ่นเลยเอา 2020 21 เนี่ยเอามารวมกันถือว่ายืดหยุ่นนะและเอาจริงๆเขาบอกว่าสามารถขาดทุนได้เกิน30ล้านยูโรด้วยนะถ้าเกิดคุณมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ย ไอ้ที่ขาดทุนมันมาจากพิษโควิด -19 อ่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมรายได้คุณหายเพราะพิษโควิด -19 อ่ะมันคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้กันอ่ะนั่นแหละยูฟ่าเลยอ่ะถ้างั้นก็ยืดหยุ่นตรงนี้
อืม
แล้วก็
ครับ
เนี่ยแหละมันคือเหตุผลนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ก็ต้องพูดด้วยก็คือยกตัวอย่างอย่าง PSG เราอาจจะเห็นเขาทุ่มในซัมเมอร์ได้เยอะ แต่เราต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะ ว่าอย่างเช่นซีซั่น 2017 2018 2018 19 หลังจากที่เขากระหน่ำซื้อเนมา เอ็มบัปเป้มาแล้วเนี่ย จากนั้นเขาเสริมน้อยนะ แล้วเกิดกำไรด้วย ที่ผ่านมาเขามีกำไรก่อน
อืม
แล้วเพิ่งมาขาดทุนตอนยุคโควิดมาเลยเหมือนหารถัวเฉลี่ยกันด้วยครับ นะ ก็เท่ากับว่าเมื่อดูตามกฎที่ยืดหยุ่นตรงนี้
อืม
บวกกับทีมที่มีทุนทรัพย์ ก็คือเจ้าของเขาสามารถทุ่มเงินลงไปได้เนี่ย ก็สามารถซื้อได้แบบไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นว่าทีมคุณเจ้าของจะไม่ได้อัดฉีดเงินลงมา
ครับผม
อันนั้นก็งบประมาณก็จะน้อยหน่อย ยกตัวอย่างเช่น อย่างลิเวอร์พูลเงี้ย โครงสร้างบริหารของลิเวอร์พูลเขาจะไม่เจ้าของเขาจะไม่ยุ่งเอาเงินตัวเองมายุ่ง
อืม
จะบริหารโดยเงินของในสโมสรล้วนๆ มันเลยลิเวอร์พูลเลยไม่มีงบครับ
อืมก็เลยเห็นความแตกต่าง
ในยุคโควิด
นะคือเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยเราไปโฟกัสแต่ดีลขาเข้าบางคนนะแฟนบอลโดยส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่
คือไปมองแต่ดีลขาเข้าบางทีเราไม่ได้เห็นว่าแต่ละสโมสรเนี่ยเขาก็มีการขายนักเตะนะคือขาออกเนี่ยถ้าเทียบน้ำหนักกันคนจะให้ความสนใจขาเข้ามากกว่าดังนั้นอย่างเปเชที่เขาขายนักเตะออกไปหลายๆคนเพื่อทำกำไรกลับคืนมาเนี่ยมันก็มีบ้างนะครับแต่บางทีเขาไม่ได้ออกข่าวไงบางทีแฟนบอลไม่ได้แบบโอ้โหไปตามดู list รายชื่อ
นี่
อย่างดีลของเอเดนอาซาผมก็เชื่อว่าแฟนๆเชลซีก็อาจจะลืมไปแล้วนะว่าเชลซีได้ค่าตัวกับอาซามาเท่าไหร่
อืม
มันก็เลยเอามาหักลบกันบวกกับเงินที่เจ้าของเนี่ยเขาใส่ลงมาด้วย
คือถ้าเกิดให้สรุปเกี่ยวกับเรื่องกฎ Financial Fair Play อะหลักๆที่มันทำให้ยืดหยุ่นหลักๆเลยนะครับสองอย่าง อย่างแรกก็คือเอาเงินบัญชีปี 2020 กับ 2021 มารวมกันได้ อย่างเช่นจากของเก่าอ่ะใน1ปีคุณต้องทำกำไรให้ได้ประมาณนี้เพื่อเอาไปถัวเฉลี่ยกับเงินขาดทุน
อืม
แต่อันเนี้ยคุณสามารถเอากำไรน้อยๆของปี
อืม
2020 มารวมกับกำไรน้อยๆของปี 2021 รวมกันเป็นก้อนใหญ่ได้
อ่านะทีเนี้ยคือยกตัวอย่างของลิเวอร์พูลไปแล้วอย่างที่โค้ชแอคพูดเลยคือกลุ่มทุน
พอเห็นภาพไหมครับ
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ไม่ได้อัดฉีดเงินลงมาโดยตรงนะหรือเนี่ยครับที่เราตั้งหัวข้อว่าทำไมบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดเนี่ยถึงเจอปัญหา
อืมอืม
เรื่องของการเสริมทัพเป็นเพราะอะไรเพราะบาร์ซ่ากับมาดริดไม่มีกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของสโมสรนะครับ
อืม
สองทีมนี้เนี่ยบริหารงานเป็นคลับก็คือใช้เนี่ยครับเหมือนกันเลยคือรายได้เข้าสู่สโมสรหาเงินมาได้เท่าไหร่คือเขาไม่ได้ทำกำไรเพราะว่าเขาไม่มีคนที่ต้องเอากำไรจากตรงส่วนนี้เขาสามารถนำเงินที่เป็นรายได้เนี่ยมาใช้จับจ่ายได้ตลอดเพราะฉะนั้นไม่แปลกว่าทำไมก่อนช่วงโควิดโอ้โหบาร์ซ่ามาดริดแบบทุ่มเงินมหาศาลเพราะว่ารายได้ที่เข้าสู่สโมสรเขาเยอะมาก
อืม
นะครับแต่พอโควิดเล่นงานแล้วมันโจมตีไปที่จุดที่ทำรายได้โดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั๋วเข้าชมเกมนะที่ทำเงินเยอะผลิตภัณฑ์สโมสรนะครับทัวร์สโมสรเงินเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆมันโดนโดยตรงครับทำให้บาร์ซ่ามาดริดเนี่ยก็ขยับตัวยากอันนี้คือตัวอย่างที่จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
อืม คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือเวลาสโมสรที่เจ้าของไม่ใช่แบบ
ครับ
owner ที่เอาเงินส่วนตัวมาช่วยแบบชัดเจนเนี่ยเวลาจะเอาเงินไปซื้อใครก็คือต้องเอาจากรายได้ตัวเองซึ่งแต่ก่อนเนี่ยรายได้ตรงนี้มันมหาศาลแต่ว่าตอนนี้รายได้ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่จ่ายเงินค่าตัวนักเตะอย่างเดียวแล้วคุณต้องเอามาจ่ายเรื่องเกี่ยวกับค่าสตาฟค่าเหนื่อยนักเตะค่าบุคลากรต่างๆซึ่ง
อืม ถูกต้อง อืม
ใช่
มันคือสิ่งที่ต้องจ่ายทั้งหมดแต่อย่าง
ถูกต้อง
อืม
เช่นแมนซิตี้อย่างเชลซีอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เงินค่าตัวเวลาเอาไปซื้อนักเตะใหม่มันคือเอามาจากรายได้สโมสรแต่พวกการจ่ายเงินค่าสตาฟ
อืม
หรือดูแลบุคลากรในสโมสรเจ้าของอัดฉีดได้ทางตรงตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับ
ใช่
Financial Fair Play เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างที่ว่าทำไมบรรดา
ซึ่ง
เออ
ทีมที่มีเจ้าของสโมสรที่ร่ำรวยถึงดูได้เปรียบกว่า
เสริมนิดนึงก็คือ
อืมถูกต้อง ครับผม
อย่างที่โบ๊ทบอกอะใช่เลยแล้วก็ถามว่าบางคนบอกเอ้าให้ค่าเหนื่อยน้อยเปล่าโอ้โหไม่น้อยนะปีนึงอะอย่างสมมติแมนซิตี้เนี่ย350กว่าล้าน1ปีสมมุติ
ไม่น้อยครับ
อืม
ว่าถ้าเขาพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยตรงเนี้ยก็จ่ายมาเลยโดยที่ไม่ต้องเอาเงินสโมสรไปจ่ายค่าเหนื่อยเข้าใจไหม
อืม
อืม
หรืออย่างแบบ
อืม
อย่างของเชลซีก็300น่าจะถึง300ล้านเหมือนกันค่าเหนื่อยเนี่ยมันทั้งนั้นแหละมันหลัก300ล้านทั้งนั้นอ่ะหรือบางสโมสรอย่างบาร์ซ่ามาดริดเนี่ยขึ้นไปถึง500-600ล้านเลยอันนี้หนักถูกไหมค่าเหนื่อยก่อนหน้านี้
อืม อืม ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่ปีเตอร์พูดเลยบาร์ซ่ามาดริดเป็นอารมณ์ประมาณว่าค่าเหนื่อยสมมติตัวเลขอ่ะตีเป็นกลมๆสมมติต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะ500ล้านภายใน1 ปีรายได้เข้าสโมสรอ่ะปีนึงเนี่ยโดนโควิดเล่นงานไปจากเดิมเคยมีรายได้1,000ล้านลดลงมาเหลือ700คุณต้องหัก5จาก7อ่ะเอามาจ่ายค่าเหนื่อยแล้วเงินที่เหลือเนี่ยมันก็จะไปใช้ส่วนต่างๆไม่มี
อืม ถูก
owner ไม่มีเจ้าของที่สามารถเพิ่มไอ้เม็ดเงินตรงส่วนนี้นะครับมันก็เลยไม่แปลกทำไมทีมใหญ่จากสเปนหรือว่าทีมที่ไม่มี
ใช่
owner เนี่ยจะขยับตัวยาก นะครับ
ไอ้ที่ผมจะสื่อเนี่ยคือจริงๆ Financial Fair Play ท่านผู้ชมทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยจริงๆมันนับรวมกันนะครับในการลงบัญชีต่อปีถูกไหมมันนับรวมกันแต่สิ่งที่จะสื่อคือเจ้าของสโมสรจ่ายพวกค่าเบ็ดเตล็ด
อืม ใช่
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืมถูกต้องถูกต้อง
เงินเบ็ดเตล็ดต่างๆที่มันทำให้หลายทีมต้องแบบลดค่าเหนื่อยพนักงานปลดพนักงานพวกนี้ owner ที่เจ้าของสโมสรรวยๆเขาโปะตรงนี้ให้นะครับทีนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่อง
อืม
อา
ต่อมาที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือในเรื่องของกฎของ Financial Fair Play เหมือนที่บอกไปก็คือ
ใช่
บางทีอ่ะ ขาซื้อกับขาเข้าอ่ะคนเข้าใจผิดกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราเคยทำเจาะประเด็นเรื่องกฎการเงินแบบคิดกันแบบตัดจ่ายการจ่ายแบบตัดจ่ายหรือว่า
อืมอืม
amortization พวกนี้นะครับเคยทำแบบละเอียดไปแล้วเมื่อปีก่อนลองไป
อืม
search ดูได้แต่ว่าเราจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับยกตัวอย่างล่าสุดเลยครับ PSG ในขาขายนะเขาปล่อยมิเชลแบ็คเกอร์ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น8ล้านปอนด์8ล้านปอนด์อาจจะดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เงินที่เยอะมากแต่ในบัญชีเงินที่สโมสรได้กำไรอ่ะเงินขาเข้าเนี่ย
อืม อืม
อืม
ลงไปเน้นๆเลย8ล้านปอนด์กับดีลนี้แต่ในทางกลับกันนะครับดีลที่ซื้อเข้ามาใหม่อย่างอัชราฟฮาคิมี
อืม
60ล้านปอนด์จากอินเตอร์มิลาน อันเนี้ยเวลาลงบัญชีเงินที่จ่ายไม่ได้ลงว่าปีนั้นจ่าย60นะครับแต่ให้เอาตัวเลขสัญญาเซ็นกี่ปีหารด้วยค่าตัวอย่างอัชราฟฮาคิมีเซ็นสัญญากัน5ปีเพราะฉะนั้น5เอาไปหาร60ได้12เท่ากับว่าลงบัญชีต่อปีของอัชราฟฮาคิมีแค่12ล้านปอนด์นะครับแต่แค่จะลงแบบนี้5 ปี12
อืมอืม อืม อืม อ่า
12 12 12 12ซึ่งตัวเลขในการลง1ปี12ล้านปอนด์ไม่ได้หนีกับ8ล้านปอนด์ที่รับเข้ามาเต็มๆเลยถูกไหมครับ
อืม
อืม
ดังนั้นการที่ปล่อยออกไปบางทีปล่อยแค่คน2คนน่ะมันสามารถทำยอดตรงนี้ได้เยอะมากๆหรืออย่างของเชลซีนะครับของเชลซี
ใช่ ถูกต้อง
มีข่าวกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่สมมติถ้าเกิดเสี่ยหมียอมจ่ายขึ้นมา150ล้านปอนด์สมมตินะครับท่านผู้ชมถ้ายอมจ่าย150ล้านปอนด์แล้วเซ็นสัญญากันสัก5ปี
อืมอืม
เอา5หาร150ก็คือ
อืม
30เพราะฉะนั้นเชลซีจะลงบัญชีก็คือปีละ30ล้านปอนด์เป็นเวลา5ปีแต่ขาที่ขายออกไปแล้วซัมเมอร์นี้เชลซีขายฟิคาโยโทโมรีได้25ล้านปอนด์
อืม อืม
ขายมาร์คกูเอฮีได้อีก20ล้านปอนด์เท่ากับว่า
อืม
เงินขาเข้าที่ได้เข้ามาปีนี้เชลซีลงไปแล้ว45ล้านปอนด์
อา
จากโ
โอ้
ทโมรี่กับกูเอฮี2คนนี้รวมกันประมาณ 45-46 ล้านปอนด์อันนี้คือเงินขาเข้าเข้ามาเลยแต่ถ้าเซ็น
อ้อ
ใช่
ฮาแลนด์อ่ะปี 2021 จะลงไปแค่30เท่านั้น นี่
ก็
ใช่
คือสาเหตุครับที่ว่าคุณซื้อแพงได้แต่คุณขายได้เงินดีๆสักตัว2ตัว
คือ
มันสามารถเข้ากฎ
มันก็หักล้างกันไปแล้ว
Financial Fair Play แบบไม่ผิดได้แล้ว
เออ
แล้วแถมอย่างที่เราพูดกันไปในข้อก่อนอันนี้จำได้ไหมมันยืดหยุ่นให้อีกอะมันเลยยิ่งแบบ
ใช่
ใช่
ไม่ผิดเข้าไปใหญ่เลยอะเออ
อืม
ใช่ใช่อย่างเช่นอ่ะผมจะอธิบายให้มันยืดหยุ่นกับกฎใหม่ที่มันก็คืออย่างเช่นสมมติ
นะครับ
ซัมเมอร์นี้คุณขายได้สัก10ล้าน ถ้าเป็นกฎแบบเก่าก็คืออ่ะคุณได้กำไร10ล้านแต่กฎแบบใหม่คือมันนับรวมปีที่แล้วด้วยสมมติปีนี้คุณขายได้10ปีที่แล้วคุณขายได้10เอามารวมกันเท่ากับ20ถูกไหมครับ
อืม
กำไรมันเพิ่มขึ้นเอากำไร2ปีมารวมกันมันทำให้ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเก่านั่นเอง
ใช่
อื
นั่นแหละ
ม
นั่นแหละมันถึงได้เป็นเหตุสำคัญเลยที่
นะ
ทีมที่ตอนนี้สมมติเขามีกำลังเจ้าของมีกำลังช่วยทีมได้แบบเนี้ยเขาเลยสบโอกาสว่า
อืม
ในยุคโควิด-19 ถ้าไม่ใช่ยุคนี้ปกติมันต้องแย่งกันเพียบเลยถูกไหมสมมติจะซื้อซูเปอร์สตาร์
ครับ ใช่
อืม
แต่ตอนนี้คือถ้าคุณมีตังค์คุณก็อาจจะแย่งไม่เยอะอย่างเชลซีกับฮาแลนด์เนี่ย
อืม
คนแทบจะคนเดียวเลยใช่ไหมฮาคิมี่กับเปแอสเชก็เปแอสเชถ้าจะเจรจาได้คนเดียวเลยเหมือนอารมณ์แบบไม่มีคู่แข่งอ่ะสบายครับขอแค่คุณมีตังค์ในตอนนี้ซื้อไปเถอะ
อืม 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 นะครับอันนี้คือเห็นภาพชัดเจน นะอ่ะทีนี้คนแรกครับต่อไปเราไปดูแผนการขายดีกว่า
ครับผม คือเมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่าขายยิ่งขายเยอะก็ยิ่งแบบบัญชีจะยิ่งบวกเยอะถูกไหม แล้ว
อืม
ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าคือหลายคนอาจจะชอบแบบโอ้โหทุ่ม150ล้านทุ่ม200ล้านสมมุตินะแต่คนชอบลืมอย่างที่ขวัญเคยพูดไว้ตอนต้นเลยว่า เขาขายด้วยนะทีมต่างๆเหล่านี้
ใช่
เออ
แค่คุณไม่ได้ไปนั่งดูว่าเขาขายใครบ้าง ยกตัวอย่างอย่างสื่ออย่างมาก้าเนี่ยล่าสุดเขารายงานเลยครับมาก้าเขาอาจจะอ้างต่อมาจากสื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิปอีกทีหนึ่งก็บอกว่า ทาง PSG เองเนี่ย ก็จะขายพวกคนที่คิดว่าจะไม่ใช้งานออกไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเขาจะซื้ออย่างเดียวเพื่อให้ตัวเลขมันเข้ามาลบอย่างเดียวเขาก็จะเอาบวกด้วยไงอย่างเช่นหลายๆคนเลยที่อย่างผู้รักษาประตูเนี่ยอฟองโซอาเรโอราเนี่ยกลับมาจากการ
อืม
อืม
ยืมตัวแล้วแต่ก็ดูทรงแล้วยังไงก็ต้องขายขาดเอาเงิน
อืม
พวก ดิอัลโลอย่างเงี้ยก็ต้องพิจารณาขายมีเคเลอร์แด็กบ้าอิดิซ่ากานาเกเนี่ยกองกลางมันล้นมากเขาต้องขายแน่ๆลาฟินยาอาคันทาร่าอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเรอันโดปาเรเดสนี่ก็ตั้งค่าตัวไว้20ล้านใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
มันมีค่าตัวทั้งนั้นหรืออย่างแม้แต่กองหน้านะ เมาโรอีกาดีถ้าเกิดมีใครยื่น40ล้านปอนด์
อืม
PSG ก็พร้อมขายนะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าขายตรงนี้เชื่อเลยว่า PSG ตัวเลขจะบวกเลยหมายถึงว่าลงในบัญชีมันเป็นบวกเลยใช่ไหมแล้วเขาจะไปซื้อคนอื่นได้อีกนะ
อืม
ใช่
สบายเลยอ่ะ
สบาย เนี่ยอย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกไปฮาคิมี่ที่เป็น
ใช่ครับ
big deal เนี่ยที่เรามองว่าโอ้โหค่าตัวแพงมาก60ล้านแต่สัญญา5ปีเขาลงในบัญชีเนี่ยแค่ปีเนี้ย12ล้าน
ถูก
สมมุติยกตัวอย่างเขาขายแค่ราฟินยาออกไปเนี่ย15ล้านยูโรนี่คือปีนี้เขาเสร็จภารกิจแล้วเขาเป็นบวก3ด้วย
ถูกครับ
ใช่
นะครับ
มันเป็นการทำเพื่อให้ตัวเลขต่อปีไม่ผิดกฎ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกนี่แหละครับคือวิธีที่เราจะใช้คำว่ามันสามารถเป็นกฎที่มันออกมาเพื่อซิกแซกได้ก็ไม่ผิด นะครับ
ใช่แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้เยอะๆอ่ะมันจะเหมือนไปเป็นชะงักปักหลัง
ในระยะ
อืม
เข้าใจไหมครับ
ยาวเนาะ
ในระยะยาวหรือถ้าเกิดตะกี้โค้ชแอคพูดของปารีสไปว่ามีใครบ้างใช่ไหมครับอย่างเช่นแมนยูก็มีเหมือนกันแมนยูอาจจะเซ็นซานโชเข้ามาแพงถูกไหมแต่แมนยูเดี๋ยวมีจะขายอีกหลายคน เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยโอ้โหค่าตัวผมว่า
อืม
อืม
ไม่ต่ำกว่า20-30 ล้านเนี่ยเผลอๆขายลินการ์ดได้คนเดียวอ่ะบัญชีซานโชจบเลย
อืม
ของต่อปีนะ
อืม
มีพวกดิโอโก้ดาโลแมนซิตี้มีจะปล่อยสตาร์มีพวกแบร์นาโดซิลวากาเบรียลเชซุสพวกเนี้ยขายแค่คนเดียวเผลอๆซื้อแฮร์รี่เคนได้แล้วเชลซีขายไปแล้วประมาณเกือบๆ50เดี๋ยวจะมีขายเอเมอร์สันขายแทมมี่พวกนี้อีกนี่คือเหตุผลครับว่า
อืม อืม
อืม
ทำไม ทีมดังๆหลายๆทีมที่เจ้าของสโมสร
ใช่
ร่ำรวยถึงได้เปรียบในช่วงโควิด
นะครับหรือแม้กระทั่ง
แล้วก็ขอขยาย
โอเคคุณแอ๊กก่อน
ขวัญก่อน ขวัญก่อนก็ได้
ผมก่อนคือผมจะบอกว่า ผมจะยกตัวอย่างทางฝั่งสเปนอย่างอาบาซ่าเอาช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะครับสังเกตว่าทำไมบาซ่าถึงแบบ3ดีลหลังเนี่ยที่เป็น big deal อุสมานเดมเบเล่นะ ฟิลิเป้คูตินโยอองตวนกิสมันนี่ค่าตัวเท่าไหร่เดมเบเล่120คูตี้ 140กิสมัน120สังเกตดูว่านักเตะในกลุ่มเหล่านี้ครับที่เป็น
อืม
big deal เนี่ยบาซ่าจะพยายามมอบสัญญาที่ไม่ต่ำกว่า5ปี
ครับ
นะ
อืม
ไม่5ก็6เพราะอะไรครับเพื่อที่จะให้มันหารออกมาเนี่ยได้เป็นตัวเลขที่มันน้อยที่สุด
อืม อืม
นะ
อืม
จริง
คือ ไม่มีนักเตะแบบระดับ120ล้านยูโรแล้วคุณจะมาให้สัญญา3ปีอ่ะโหหารออกมามันแค่มัน40ล้านนะมันยังแพงอยู่แต่ถ้าสมมติคุณให้สัญญา6ปีเนี่ยมันหารออกมา20ล้านยูโรเองต่อปีคิดเข้าสู่ financial นะครับจะสังเกตง่ายๆนี่แหละมันคือวิธีการซิกแซกที่สโมสรใหญ่ๆเขาทำได้ นะครับก็คือให้สัญญายาว
ผมยกตัวอย่างอีดีลนี้ เกป้าค่าตัว72ล้านปอนด์สถิติสโมสรเชลซีถูกไหมครับแต่เซ็นกี่ปีรู้ไหม7ปี
ครับ นั่นแหละคือตัวอย่าง
เซ็น7 ปี
ใช่
คือให้สัญญายาวเอาไว้ก่อนไม่รู้แหละว่าจะย้ายอะไรในอนาคตแต่เพื่อ financial fair play มันจะได้ระบุตัวเลขที่มันน้อยลงนั่นเอง
แล้ว ไอ้นี่ด้วยมันมีกฎละเอียดกว่านั้นด้วยเผื่อสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็คือสมมุติถ้าต่อสัญญา
นะครับ
นักเตะที่เราซื้อมาเนี่ย มันก็จะคิดในสัญญาใหม่อีกทีนึงด้วยหารใหม่อีก
อืม
ซอยออกไปอีก
ขยายไปเรื่อย
ใช่นะแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าตอนแรกตอนที่กฎนี้มันยังไม่ยืดหยุ่นเป็นกฎปกตินะถามว่า
นะครับ
ทุกทีมจะทุ่มขนาดนี้ได้ทุกซัมเมอร์ไหมอย่างที่โบ๊ทบอกมันเป็นชนะติดหลังนะ สมมุติคุณซื้อมาแล้ว2ซัมเมอร์ติดๆเนี่ยไอ้ค่าหารที่ว่าเมื่อสักครู่นี้มันดูเหมือนน้อยแต่มันสะสมกันนะ
ถูก
ถ้าเป็นปกติตอนที่ยังไม่ยืดหยุ่นอ่ะคุณจะต้องหยุดซื้อสักซัมเมอร์หนึ่งก็ผมว่าเพื่อนๆก็จะดูตัวอย่างได้อย่าง
ใช่
PSG ก่อนอันเนี้ยที่ซื้อเอ็มบัปเป้ซื้อเนย์มาร์ถูกไหมแล้วเขาพักเลยสังเกตป่ะเขาจะไม่ไปซื้อแบบตัวมหาศาลขนาดนั้นแล้วเขาจะซื้อตัวเบาๆแล้วก็มีขายออกเพื่อเคลียร์บัญชีเขาเขาก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นกำไรเป็นตัวบวกขึ้นมา นั่นแหละนั่นคือหน้าที่แบบปกติ
ครับผม
ครับ
นี่เสริมตรงนี้ อ่ะ
ทีนี้คำถามสุดท้ายครับแฟนๆก็จะเกิดเป็นคำถามในใจบอกอ้าว
มา
แล้วโอ้โหคือฟังมาตั้งเยอะเนี่ยแล้วไอ้ financial มันจะมีมาเพื่ออะไรวะในเมื่อมันก็มีเนี่ยกฎแบบนี้แล้วไอ้ยูฟ่ามันจะศักดิ์สิทธิ์ไหม
<laughs>
financial fair play เนี่ยคือตรงส่วนนี้ The Athletic UK เขาให้ข้อมูลเอาไว้เขาบอกว่ายูฟ่าเนี่ยยังไม่เชื่อว่ากฎนี้ไม่มีผลหรือว่าตายไปแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพยายามปรับปรุงพัฒนาให้มันรัดกุมมากกว่าเดิมที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ต้องบอกว่า
อืม
เสียเหลี่ยมสโมสรไปเยอะ
ถูกถูกถูกต้อง
นะคือมันเคยเกิดเป็นเคสที่จะมีการฟ้องร้องแมนซิตี้แต่กลายเป็นโดนศาลกีฬาโลกเนี่ยปฏิเสธเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอนะครับก็จะต้องนำตรงจุดนี้กลับมาแก้ไขแล้วก็ยังเชื่อว่าจะสามารถ ใช้ในการ รัดเข็มขัดให้กับแต่ละสโมสรได้ใช้เงินตามกำลังของตัวเองที่สามารถหามาได้แต่ก็ไม่ว่ายังไงนะครับกฎนี้มันก็ยังเรามองตามภาพรวมครับไม่ว่าคุณจะออกมารัดกุมขนาดไหนมันก็ยังเอื้อผลประโยชน์ให้กับทีมใหญ่เอื้อผลประโยชน์ให้กับสโมสรที่มีเจ้าของทีมมีเงินเยอะ อยู่ดี
อืมซึ่งถ้าเกิด
นะครับ ตรงส่วนนี้
จะเสริมข้อมูลก็คือกฎ Financial Fair Play อะตอนนี้มันยังมีการบังคับใช้อยู่ถูกไหมครับแต่ว่าสื่อดังเคยรายงานกันแล้วว่าเดี๋ยวในอนาคตไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะมีกฎใหม่เข้ามานะที่ไม่ได้ตั้งชื่อว่า Financial Fair Play ด้วยแต่แค่ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะบังคับใช้เมื่อไหร่ซึ่งเบื้องต้นน่ะแนวทางแก้ไขของทาง
อืม
UEFA คืออะไรของกฎใหม่ก็คือเขาจะมีการคุมเพดานค่าเหนื่อยแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสามารถคุมเพดานค่าเหนื่อยได้ นั่นหมายความว่าเวลาคุณไปซื้อนักเตะค่าตัวแพงๆอ่ะคุณไม่สามารถโน้มน้าวนักเตะ big name ด้วยการให้ค่าเหนื่อยแบบ5-6 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ได้แล้ว คุณอาจจะแบบมี range อยู่แค่ประมาณ200,000 300,000ซึ่งถ้าเกิดเงินมันมีจำกัดเนี่ยมันก็จะซื้อตัวแบบเป้งๆได้ยากกว่าเก่า
อืม
ซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่า มันจะสามารถช่วยได้จริงหรือเปล่าตามที่ข่าวรายงานออกมา
อืมแต่จริงๆมันก็
นะครับ
มองแบบเผินๆก็อาจจะทำให้แฟร์ขึ้นนะแต่ละทีมสมมุติว่าคุณก็จะบิดข้อค่าเหนื่อยได้เท่ากันอะ
อืมใช่
แบบคุณจะมาเททับด้วยค่าเหนื่อยกันยากหน่อยยกเว้นว่า ทีมไม่รวยกับทีมรวยมาเจอกันอะอันนี้ทีมรวยเขาอาจจะให้ max ได้แต่ทีมไม่รวยก็อาจจะให้ได้แค่ครึ่งนึงแค่นั้น
เห็นต่างเห็นต่าง
นะครับอ่ะโอเคนะนี่คือกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็
ใช่
พยายามปรับจูนกันไปผมว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีแบบจุดที่หาจุดที่ลงตัวได้ นะครับโอเคนี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นที่เอามาฝากกันในวันนี้ก่อนจากไปครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนี่นะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ครับเหมือนเดิมครับจากทางไทยเบฟนะ Sportsmanship Awards ในรางวัลน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับใครที่ ชื่นชอบนักกีฬาไทยคนไหนนะก็ทางไทยเบฟเนี่ยเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตนักกีฬาไทยที่ท่านคิดว่านะ เหมือนกับมีสปิริตมากที่สุดครับตรงจุดนี้นะก็สามารถโหวตได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ
ครับ
Siamsport นะครับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปแล้วก็ใครที่เข้ามาร่วมโหวตคุณจะมีลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟด้วยแล้วก็จะจัดต่อเนื่องเป็นประจำยังไงก็ฝากติดตามรางวัลนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยได้อีกช่องทางหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วก็ฝากหนังสือด้วยครับคุณนะครับ
ครับผม World Cup นะครับตำนานฟุตบอลโลก World Cup 1934 นะครับเป็นเล่มที่2แล้วก็เป็นภาคต่อจากเล่มแรกไล่เรียงยุคเป็นต้นมานะครับก็เขียนโดยพี่ยอดทองนะครับเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังรุ่นบุกเบิกของ Siamsport นะครับเล่มที่2แล้วราคา150บาทค่าจัดส่ง15บาทรวมแล้วเป็น 165 บาทเท่านั้น แอดไลน์ Siamsport ช็อปเข้าไปได้เลยครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับปรับบรรยากาศนิดหน่อยแต่ข้อมูลยังอัดแน่นเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยด้วยความห่วงใยจากพวกเราทุกคนนะครับก็ลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง